หลังจากหยุดให้ FIFA Day ไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ สัปดาห์นี้ฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาดวลแข่งกันตามปกตินะครับ ไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองกลับมานะครับ แต่ว่าไทยลีกสามประเดิมสนามเกมแรกนะครับ ทุกลีกสามารถชมการถ่ายทอดสดได้ที่ เอ ไอ เอส Play ก็เลือกดูเอาแบบตามสะดวกเลยนะครับ แต่ว่าในล้วงลูกบอลไทยเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์เฉพาะลีกสูงสุดก็แล้วกันนะครับ ซึ่งวันศุกร์นี้นะครับจะมีเตะกันสองคู่ เป็นการเริ่มต้น matchday ที่สี่นะครับ เป็นสองคู่ที่น่าดูมากๆนะครับ แล้วก็ต้องมาเตะวันนี้เพราะว่าในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยจะเป็นโปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีสองคู่ สิบเก้านาฬิกาพร้อมกันนะครับ ไปดูกันที่แชมป์เก่ากันก่อนนะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับ พี ที ประจวบครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นทีมเดียวที่ชนะสามนัดรวดนำในตำแหน่งจ่าฝูงอยู่นะครับ ขณะที่ พี ที ประจวบเนี่ยพวกเขายังไม่ชนะใครนะครับ เตะไปสามเกมเนี่ยมีอยู่สองแต้มนะครับ เสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดนะครับ การเจอกันของคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยเหนือกว่าค่อนข้างเยอะครับ สถิติห้าเกมล่าสุดที่เจอกันบุรีรัมย์ชนะรวดนะครับ แล้วก็วันนี้ตัวผู้เล่นก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ตัวที่ไปเล่นทีมชาติอย่างสุภชัยใจเด็ดก็น่าจะกลับมาเป็นตัวเลือกในแดนหน้าเช่นเดียวกับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ ขณะที่ผู้เล่นที่มีโอกาสได้พักไปแล้ว เช่นธีราทรบุญมาทันก็น่าจะพร้อมลงเล่นนะครับ แล้วก็ตัวต่างชาตินำโดยคิโยเม่บิสลี่ดาวซันโวสูงสุดอยู่ตอนนี้สี่ประตูนะครับ พวกนิวแอตเลติกพวกเคนเนตรูเก้าอะไรพวกนี้มากันครบเลยนะครับ เจอกับ พี ที ประจวบของโค้ชเตี้ยสะสมผู้ประเสริฐซึ่งฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตัวผู้เล่นคือตัวยิงประตูเนี่ยมันนึกถึงสมัยคริกอร์โมเรเอสซึ่งคนที่มาใหม่เนี่ยมันยังไม่ค่อยเฉียบคมเท่าไหร่นะครับ วันนี้ตัวหลักๆก็เดี๋ยวต้องดูนะครับ ตาอัวน่าจะได้ลงเล่นเหมือนเดิมนะครับ มีพวกเบอร์เนโดวิยานะครับ มีทางด้านของแอตตอนติลาบันซี่ มีโรแมงอาบรองนะครับ แล้วก็นักเตะไทยเนี่ยชวัตวีรชาติจะได้เจอทีมเก่านะครับ วันนี้เดี๋ยวรอดูว่าเจอทีมเก่าจะเป็นยังไง แล้วก็มีตัวจาก ยู ยี่สิบสาม ที่หลายคนฮือฮาก็คืออิกลาสสันหลนนะครับ น่าจะเป็นตัวเลือกให้กับโค้ชเตี้ยด้วยเหมือนกัน แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับคู่นี้ที่บอกว่าสถิติเจอกันเนี่ยบุรีรัมย์เหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเล่นในบ้านบุรีรัมย์ก็กดไปถึง หกศูนย์ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าบุรีรัมย์ก็ไม่น่าพลาดที่จะคว้าสามคะแนนได้นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะยิงมีสองประตูอัพนะฮะ บุรีรัมย์แม้ว่าจะมีเกมกลางสัปดาห์รออยู่แต่ยังไงแล้วเขาจัดเต็มทุกเกมนะครับ เพราะฉะนั้นบุรีรัมย์ผมว่าวันนี้ยิง พี ที ประจวบได้ไม่ยากเย็นนักนะครับ น่าจะมี สองศูนย์ อัพขึ้นไปนะฮะ ส่วนทีมเก้านาฬิกาอีกคู่หนึ่งนะครับ อุทัยธานีจะพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้สถานการณ์ไม่สู้ดีนะครับ อุทัยธานีทีมที่ถูกจับตามองกลายเป็นว่า สาม เกมเอาชนะใครไม่ได้แล้วก็แพ้ไปถึงสองนัดนะครับ เสมอหนึ่งนะครับ จิโน่และติโอลี่อยู่ในสถานการณ์ที่เผือกร้อนละ เพราะฟอร์มไม่ดีเลย สาม นัด โดนยิงไปแล้ว สิบ ประตูด้วยกันนะครับ ไม่ดีมากๆนะครับ ตัวผู้เล่นเบนจามินเดวิดนะครับนำทีมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวต่างชาติเนี่ยมันไม่ค่อยแกร่งนะครับ มีมูฮัมเหม็ดอีซ่าในแดนบนที่อาจจะพอคาดหวังได้นะครับ ซิกกี้เอมบ้าก็งั้นๆไปแล้วนะครับ มาเล่นในลีกสูงสุดมันค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็ปัญหาคือแนวรับที่ยังหาความลงตัวไม่เจอนะครับ มาเซโลยาโลเป็นตัวหลักแต่ว่าก็หลุดบ่อยซะเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อุทัยธานีต้องดูว่าจะมีการขยับสับเปลี่ยนอย่างไรกันบ้างนะครับ เห็นว่า ใส่ชื่อสุมัญญาปุริสายไปแล้วไม่รู้ว่าจะมีโอกาสลงเล่นในแดนกลางหรือเปล่านะครับส่วน บี จี ปทุมยูไนเต็ดนัดล่าสุดเพิ่งแพ้มานะครับบุกไปแพ้ทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับทำให้สามเกมเนี่ยชนะเสมอแพ้อย่างละหนึ่งนัดมีอยู่สี่แต้มนะครับวันนี้มีปัญหาแน่นอนครับชนาธิปสรงกระสินธ์เจ็บมาจากทีมชาตินะครับลงเล่นไม่ได้แน่ๆไม่ได้ร่วมทีมไปด้วยสารัชอยู่เย็นก็เจ็บพักยาวไปอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นโอกาสของนักเตะไทยอย่างกฤษดากาแมนที่ได้มีโอกาสลงเล่นนะครับหรือว่าจะเป็นศิวกรเตียตระกูลก็มีโอกาสได้เบียดนะฮะตัวต่างชาติมัตติอุสเฟนาซารีน่าจะเป็นตัวเลือกในแดนบนแล้วล่ะครับข้างหลังเนี่ยเป็นพวกนิก้าอะไรพวกนี้นะครับลงนำทัพนะฮะประตูก็เป็นสลานนท์อนุอินก็เรียกว่าสภาพพอประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีสถิติคู่นี้เนี่ยตั้งแต่เล่นมาในลีกสูงสุดเนี่ย บี จี ไม่เคยแพ้อุทัยธานีเลยนะครับชนะไปถึงสามเกมเสมอแค่เกมเดียววันนี้ไปเยือนเนี่ยผมก็เชื่อว่า บี จี เนี่ยไม่ถึงขั้นไปแพ้อุทัยธานีแน่นะครับถ้าแพ้แล้วคงอยู่ไม่ได้นะครับก็เอาจริงๆคู่นี้ใครแพ้ก็อยู่ไม่ได้ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยโอกาสเสมอกันมีสูงมากนะครับแต่ว่าถ้าจะมีผู้ชนะผมก็ยังมองไปที่ฝั่งทีมเยือนเพราะว่าอุทัยเนี่ยสภาพไม่ดีตัวต่างชาติมันไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงว่าโอกาสจบที่การเจ้ากันมีสูงครับ หนึ่งหนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าจะมีผู้ชนะออกไปทางฝั่งทีมเยือนที่ดูจะมีทีเด็ดมากกว่านะครับก็ฟันธงไปสองคู่วันนี้รอดูครับหนึ่งทุ่มตรงบุรีรัมย์น่าจะยิงได้ไม่มีปัญหาอะไรส่วนคู่ไทยกับ บี จี น่าจะเจ้าแต่ว่าถ้าจะมีคนชนะมองไปที่ฝั่งทีมเยือนครับ